งานมหกรรมหุ่นฟางนกและของดีสี่ท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทเป็น Soft Power ชิ้นโบแดงของจังหวัดชัยนาทเนื่องด้วยเป็นงานประจำปีขนาดใหญ่ที่ถูกจัดขึ้นทุกปีเริ่มต้นการจัดงานขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้วยกระแสตอบรับการทำหุ่นฟางนกค่อนข้างเป็นที่ยอมรับแถมยังเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกของดีประจำจังหวัดที่เชื่อมโยงเข้ากับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสวนนกชัยนาทได้อย่างลงตัว หุ่นฟางนกเป็นงานฝีมือพื้นบ้านของชาวชัยนาท วัสดุที่ใช้ทำจากฟางข้าว ซึ่งสามารถหาได้ทั่วไปภายในจังหวัด เนื่องด้วยส่วนใหญ่แล้ว ประชากรที่นี่ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร ทำนากันเป็นส่วนมากอยู่แล้ว ฟางข้าวที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ตอนนี้กลายมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่า เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นประจำจังหวัดชัยนาท ซึ่งได้นำมาสู่การจัดงานใหญ่ประจำปี อย่างงานมหกรรมหุ่นฟางนกหนึ่งเดียวในโลกที่มีให้ชมเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยงานนี้จะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของคนในจังหวัดชัยนาท เป็นงานประจำจังหวัดสุดยิ่งใหญ่ วันแรกของการเปิดงาน จะมีขบวนแห่หุ่นฟางนกทุกประเภทที่ส่งเข้าประกวด ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกลำเลียงเข้าไปจัดแสดงภายในงาน มีการจัดอันดับผลการประกวดของนกประเภทต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมศิลปะพื้นบ้านที่ยังคงอนุรักษ์กันต่อๆมาในทุกปี นอกจากขบวนแห่หุ่นฟางนกแล้ว การแสดงศิลปะพื้นบ้านของแต่ละอำเภอ ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน จะได้ชมการแต่งกายพื้นบ้านประจำถิ่น แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในแต่ละอำเภอ ผ่านการละเล่นพื้นเมือง การรำประกอบดนตรี ถือเป็นสีสันภายในงานที่สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานเพิ่มขึ้นได้ไม่น้อยเลย สำหรับหุ่นฟางนกที่เป็นไฮไลท์ของงานจะอยู่ตรงบริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท หุ่นฟางนกมีสองประเภท อย่างแรกคือหุ่นฟางนกประเภทสวยงาม ก็จะเน้นในด้านความสวยงาม ความสมจริง ให้ตรงตามลักษณะของนกในสายพันธุ์ที่สร้างขึ้น ตั้งแต่โครงสร้าง สีสัน รวมไปถึงลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนก ทำให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์ปีกในรูปแบบโมเดลที่สร้างขึ้นจากเส้นใยของธรรมชาติ สำหรับประเภทที่สอง คือหุ่นฟางนกไฮเทค เป็นหุ่นฟางนกที่พัฒนามาจากประเภทแรก คือการมีเทคโนโลยีเข้าไปช่วยเพิ่มความน่าตื่นเต้น ให้นกสามารถขยับได้ในส่วนต่างๆ หรือส่งเสียงร้องเลียนแบบของจริง ก็มีหลากหลายแล้วแต่แนวความคิดที่ผู้ส่งเข้าประกวดจะสร้างสรรค์และประดิษฐ์ให้ออกมาในรูปแบบใด งานประจำปีนี้จึงเป็นงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ถ่ายทอดออกมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน และยังคงสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่อง สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดจนกลายเป็นชื่อเรียกที่ฟังคุ้นหูอย่างชัยนาทเมืองนก อย่าลืมมาท่องเที่ยวชมงานมหกรรมหุ่นฟางนก และของดีสีท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีนี้ให้ยังคงมีการสืบสานและสืบทอดต่อไป